ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับเสาร์นี้ทางทีมงานช่อง YouTube ของเฮาก็มีงัวร้อยเลี้ยงมาแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาที่ถูก เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับผมสิเปิดมองขายเลยแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าเปิดแพงไปกับบ่มีประโยชน์อีหยังดอกครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาโคมเรียงนี่ก่อนเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบสองลูกไส้อยู่สองเดือน ลูกไส้ว่าเป็นพอได้ผมแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับสวยๆรอๆ แม่ก็หน้าตาดีครับพี่น้องครับ เนี่ยเป็นว่าแม่ไทยกลางนะครับลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับแม่โบดครบเครื่อง สำหรับมองเอาเลยครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันบาทส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านน้องแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ไปลงไปยังไป ไป ครับชิงเชียงจับได้บาได้ลูกมันกำลังกินนมอยู่ครับพี่น้องครับ ไส้หนาๆตันๆครับนมนมแม่ดีด้วยครับพี่น้องครับ เนี่ยผ่านไปนะครับแม่ลูกผู้แค่สองหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเก็บเงินปลายทางไกลก็สองร้อยกิโลก็ส่งครับพี่น้องครับว่าจะพูดคุยกันลงโตครับพี่น้องครับ นี่ครับมาชมชุดนี้ครับ เป็นแม่ลูกสามตัวครับตัวเมียทั้งหมด พี่สาวน้องสาวแล้วก็ตัวแม่ตัวแม่ ทับได้หนึ่งเดือน เอาไปรุ่นทองเอาด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาทั้งพี่ยังมาย้อนแสงครับแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นสองตัวนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับโบดครบเครื่องทั้งสามตัวเลยครับพี่น้องครับ สำหรับชุดนี้เอาไปสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับตัวเมียทั้งหมดนะครับพี่น้องครับถือว่างัวคูณเติบเลยครับพี่น้องครับให้ลูกตัวเมียติดเลยครับ ลูกสามตัวที่ทับไปนะครับไม่ได้ประกันท้องนะครับเพราะว่าตรวจท้องได้ได้ครับเพราะว่าเขาจะพารอบได้หนึ่งเดือนนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นท้องเอาแต่ว่าทับจริงครับพี่น้องครับ ข้อมูลโดยตรงจากเจ้าของครับพี่น้องครับ นี่ครับทับตัวพอบามันครับ สวยๆครับตัวลูกสาวมันก็สวยครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวก็ตั้งอยู่บ้านน้องแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ หรือท่าน สิยกหาตัวได้ครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสุดคุ้มครับยกหาตัวเอาไปห้าหมื่น เจ็ดพันบาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเช่นกันครับ นี่ครับสิยกสีแยกได้เหมือนครับข้อดีของการเลี้ยงงัวร้อยนี่กับอัตราความเสี่ยงในการขาดทุนหน่อยครับพี่น้องครับ เราก็สามารถพัฒนา ต่อยอดไป ให้ว่าเป็นงัวเอฟได้แหละครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่เพิ่นโค้งสร้างได้ครับใจลูกก็ถือว่าโอเคครับกลับไป พาพอดีๆเอาครับพี่น้องครับพาไปเรื่อยๆเอาครับมันก็สิได้ง่วงงามมาเองหรอกครับพี่น้องครับ ถ้าเขาทุนหน่อยเขาก็ต้อง เอาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับไปเลี้ยงเราก็พาเอาเด้อครับพี่น้องครับ ครับสียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับ สนใจแบบใด จัดให้ได้เหมือนครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วก็อีกอย่าง ช่วงนี้ เป็นช่วงเจ็บเกี่ยวกกเข่าขาดคนก็สิหางัวเลี้ยงเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับหางัวเลี้ยงเพิ่มขึ้นหม่องไหนหม่องว่าเลี้ยงไว้ท่อมไว้แต่ใส่หนี้ท่อสอปีหน้าเนาะครับพี่น้องครับหรือว่าไว้แต่ขายยามลงหน้าเนาะครับพี่น้องครับพอมันมีพื้นที่เลี้ยง ราคางัวก็เริ่มขยับขึ้นมาน้ำแล้วเด้ครับพี่น้องครับ นี่ครับราคางัวก็เริ่มขยับขึ้นมาน้ำแล้วก็เริ่มหายากหายากหม่องไหนหม่องว่าผู้เพิ่นมีแล้วเพิ่นก็ บ่ขายหรอกไหมครับเพราะว่าเพิ่นมีหม่องเลี้ยงจังซี่ไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดซื้อได้ช่วงนี้ก็ถือว่ายังทันอยู่ครับพี่น้องครับพ่อพ่อซื้ออยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับเห็นชัดๆครับลำตัวยาวๆครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นครับนี่ตัวพี่สาว อันตัวน้องสาวน้องสาวอยู่สามเดือนครับแม่ทับได้หนึ่งเดือนนะครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ไทยอ้อมเห็นครับพี่น้องครับนี่กองหญ้าเฉพาะมันอยู่ตัวนี้เป็นกินหญ้าครับพี่น้องครับเกี่ยวหญ้ามากองไว้ครับ ไว้กินยังมาเลี้ยงแหละแต่ว่าก็ปล่อยกินไปเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่า อ่ารอบๆพื้นที่ก็ยังท่านได้เขาท่านได้แก่เต็มที่ห้าปล่อยไปก็สิไปกินเขาเพิ่นก็สิยากแหล้วครับพี่น้องครับต่างคนต่างเห็นใจกันครับพี่น้องครับนี่ครับชุดสามเงินเจ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียหรอกครับพี่สาวครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกกันทั้งสามตัวหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ นี่เห็นชัดๆครับ ใจลูกก็ไปวัดไปว่าได้อยู่หรอครับพี่น้องครับบ่ถือว่าขี้ไล่หรอกครับพี่น้องครับยกสีแยกได้เมื่อเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด้อครับพี่น้องครับถ้าท่านมั่นใจว่า ซื้อได้ก็จงโทรมาครับพี่น้องครับหรือโทรมาสอบถามก็ได้ครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ครับมันครับครับพี่น้องครับ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับโทรมาซื้องัวครับ บ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับแม่นดึกก็ลุกขึ้นรับว่าโทรมาซื้องัวครับพี่น้องครับ ครับสิมักแบบใดจัดให้ได้หมดยกแยกได้หมดเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับเป็นตะเลี่ยงนะครับพี่น้องครับ เห็นจะชัดครับพี่น้องครับยังมาย้อนเสียงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่นึงนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจกันเน้นเป็นทางโทรทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อครับพี่น้องครับ สิมักราคาใดมักยกมักแยกผมจัดให้ได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ได้อุดหนุนลูกในบ้านมาในสวนเด็กเขามากดติดตามแล้วเขามาเมืองชิปทางช่องนั้นนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นแบ่งปันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอากำไรหน่อยๆแต่ว่าอาศัยขายดูเอาครับบอกกันตรงๆหรอกครับพี่น้องครับอาศัยแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงอาศัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่การสนับสนุน โดยดีตลอดมาครับพี่น้องครับต่างคนต่างอาศัยกันเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ